Samsung Galaxy A55 5G สมาร์ทโฟนหลักหมื่นกลางๆ ที่ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของดีไซน์ปรับนิดเดียวแต่ว่าข้างในเนี่ยเปลี่ยนเยอะมาก เพิ่งเข้าสู่เดือนมีนาในปี 2024 มาไม่นานนะคะ แต่ว่า Samsung นะคะได้ทำการเปิดตัวนะคะ สมาร์ทโฟนในตระกูลซีรีส์ A เนี่ยมาถึง 3 รุ่นด้วยกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy A15 นะคะ Samsung Galaxy A15 5G แล้วก็ A25 นั่นเองนะ และล่าสุดเลยนะคะ ณ ขณะนี้เลย เขาเปิดเพิ่มอีก 2 รุ่นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy A35 นะคะ แล้วก็ Samsung Galaxy A55 5G เครื่องนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัว A55 5G ให้ดูกันนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นมากๆเลยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K นะคะ ให้ชัดขึ้นถึง 4 เท่าเลย จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันต่อเลย มาดูที่ดีไซน์ก่อนเลยดีกว่านะคะ เขามีออกมาให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันเลย อย่างสีที่มายได้มารีวิวในวันนี้นะคะ ชื่อว่า Awesome Ice Blue นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าที่มันดูขาวๆแบบนี้นะคะ ดูเย็นๆมาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีสี Awesome Lilac นั่นเอง เป็นสีม่วงพาสเทลก็คือจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคนละรุ่นกัน ก็จะต่างกันที่ขอบด้านข้างเนาะ แต่ว่าในเรื่องของสีเนี่ยจะเหมือนกัน ก็เลยเอาสีม่วงมาให้ดูว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งสีเนี่ยจะชื่อสีว่า Awesome Navy นะคะ เป็นสีที่เข้มที่สุดนั่นเองนะ เป็นสีน้ำเงินกลมเข้มๆเลยนั่นเอง ใครชอบสีเข้มก็จัดสีนี้ไปได้เลยนะคะ ในเรื่องของความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ 8.2 มิลนะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 213 กรัม ซึ่งดีไซน์นะคะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับรุ่น A55 5G ของเราเนี่ยเขาได้ฝาหลังเป็นกระจกเลยนะคะ แล้วก็ขอบเครื่องด้านข้างเนี่ยเป็นโลหะ ซึ่งก็จะเพิ่มความแบบพรีเมียมให้นะ ดูดีมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับตรง Key Island ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือตรงช่วงปุ่มเนี่ยจะมีการทำดีไซน์ให้มันนูนขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็รับกับรูปมือแบบเวลาคำหากดอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือสวยงามเลยทีเดียว ถ้าเกิดสมมุติว่าเดี๋ยวเทียบให้ดูนิดนึงว่าถ้าเทียบกับตัวรุ่นของ A35 นะคะ ขอบด้านข้างจะต่างกันชัดเจนเลย ตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบดูพรีเมียมอะกว่าเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีความแบบว่าเรียบๆไปเนาะ ก็อาจได้ความแตกต่างที่ชัดเจนอยู่นะในเรื่องของขอบเครื่องด้านข้างนั่นเองค่ะ มาดูในเรื่องของหน้าจอบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอเนี่ยได้ความแบบว่าสีสันสดใสสวยงามเลยทีเดียวนะ เป็น Super AMOLED แบบ Punch Hole นั่นเองนะคะ ขนาด 6.6 นิ้วนะ แล้วก็ได้ความละเอียดระดับ Full HD Plus อีกด้วยค่ะ ซึ่งหน้าจอนะคะได้อัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz เลย ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit อีกด้วย และนอกจากนั้นนะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาให้นะคะ ใช้กระจกเนี่ยเป็น Gorilla Glass 7 Plus เลยนะ จากรุ่นเดิมนะคะ ตัว A54 5G เนี่ยเขาจะใช้เป็น Gorilla Glass 5 นะคะ ตัวนี้ก็คือได้มาเป็น 7 Plus เลยนะ ก็คือดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลย ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นแบบ Punch Hole นะคะ ก็คือมีกล้องหน้าอยู่กึ่งกลางด้านบนเนาะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีสแกนลายนิ้วมือในตัวนะคะ อยู่ข้างใต้หน้าจอตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือสแกนเข้าได้แบบนี้เลยนะคะ มาต่อที่ด้านบนเลย ด้านบนมีไมค์ตัดเสียงรบกวนให้ 1 ตัวด้วยนะ แล้วก็ถัดมามีช่องใส่ซิมเนี่ยอยู่ด้านบนเช่นกันนะคะ เป็นแบบไฮบริดคือเลือกได้ว่าจะใส่เป็นนาโนซิม 2 ช่องเลย หรือว่าจะใส่คู่กับ micro SD card 1 ช่องก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วทางด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีการใช้งานใดๆนะ ทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่ม power นะ เป็นปุ่มการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ด้านล่างมีไมค์ให้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C นะคะ แล้วก็เป็นลำโพงนะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยได้เป็นลำโพงคู่ด้วยนะคะ ก็คือจะดังคู่กับตรงนี้เลยนะ มาต่อที่ด้านหลังเลย ด้านหลังนะคะ มีในส่วนของกล้องนะคะ ให้มาถึง 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็มาพร้อมไฟแฟลชอีกด้วยค่ะ สำหรับสเปคของรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะใช้ชิปเซตนะคะ เป็นตัวใหม่เลยคือ Exynos 1480 นั่นเองนะ ซึ่งก็จะแรงกว่าตัวก่อนนะคะ ที่ใช้เป็น Exynos 1380 นะ ในรุ่นของ A54 นะคะ ก็จะแรงมากขึ้นถึง 15% เลย ในส่วนของระบบปฏิบัติการได้เป็น Android 14 ด้วยนะคะ แล้วก็ครอบทับด้วย One UI 6.1 นั่นเองนะ ซึ่งก็ใช้งานกันได้ยาวๆ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการอัปเดต patch เวอร์ชันต่อให้ถึง 4 รุ่นเลยนะคะ ในส่วนของ patch ความปลอดภัยก็ให้ยาวๆถึง 5 ปีอีกด้วยนะ ก็คือถือว่าใช้กันได้ยาวๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนาะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของ RAM และ ROM เนี่ยบอกเลยว่ามีให้เลือกถึง 2 รุ่นเลยนะคะ ก็คือรุ่น RAM 8 GB นะคะ กับ ROM 128 GB นะคะ และอีกหนึ่งรุ่นคือ RAM 12 GB ROM จะได้ 256 GB นั่นเอง แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวที่ 25 วัตต์อีกด้วยนะคะ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP67 ด้วยค่ะ มาพูดถึงสเปคของกล้องบ้างดีกว่านะคะ กล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกันเลยนะคะ ถือว่าให้สเปคมาจัดเต็มมากสำหรับกล้องหลักนะคะ ความละเอียดถึง 50 ล้านเลยนะ ใช้เป็นเลนส์ของ Sony ด้วย แล้วก็มีการสั่น OIS มาให้อีกด้วยนะคะ การถ่ายวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่านิ่งเลยทีเดียว ต่อมานะคะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะคะ ได้ความละเอียดถึง 12 ล้านเลย และสุดท้ายเป็นเลนส์ macro นะคะ ที่ให้ความละเอียดถึง 5 ล้านเลยนะ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ กับสเปคกล้องของด้านหลังเนาะ ส่วนกล้องหน้านะคะ ให้สเปคมาที่ 32 ล้านนั่นเองค่ะ การถ่ายวิดีโอ 4K ของเขานะคะ ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรมนะคะ เป็นตัวที่เขาชูเลยเนาะ ซึ่งวิดีโอ 4K ของเขาเนี่ย ถ้าทั่วๆไปนะคะ สามารถถ่ายได้ทั้งตัวของเลนส์หลักนะคะ เลนส์ Ultra Wide แล้วก็กล้องหน้าก็สามารถถ่ายได้เช่นกันนะคะ ส่วนวิดีโอ 4K แบบ HDR เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะในส่วนของกล้องหลังที่เป็นเลนส์หลักเท่านั้นค่ะ สำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ แน่นอนว่าก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอ 4K นั่นเองนะ ที่มันแบบว่ามาไปลองแล้วมันรู้สึกว่าว้าวเลยนะคะ เพราะว่าเดินถือถ่ายเนี่ยเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องมีตัวกันสั่นใดๆช่วยเหลือเพิ่มเติมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ คือว้าวมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับรุ่น rate ราคาประมาณนี้นะมายรู้สึกว่ากันสั่นเนี่ยทำมาได้ดีเลยทีเดียว ภาพที่ได้วิดีโอที่ได้เนี่ยคือสวยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากๆ ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบ TikToker ชอบทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ชอบถ่ายวิดีโออยากได้แบบวิดีโอที่คุณภาพดีนะคะ แล้วก็อยู่ในแบบสเปคที่ราคามันไม่ได้แรงจนเกินไปนะคะ เอื้อมถึงแน่นอนเนี่ยอันนี้นี่คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สีสันที่ได้ก็คือสวยงามเลย นอกจากนั้นเนี่ยการถ่าย 4K นะอีกข้อดีเลยคือสามารถแคปนะคะ ภาพนิ่งเนี่ยออกมาจากวิดีโอได้เลยนะ แล้วมันก็ชัดมากๆเลย สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะคะ บางทีเราเก็บช็อต moment สำคัญสำคัญมา หรือแบบไปดูพวกกีฬา extreme อะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ย แล้วเราแคปจากวิดีโอมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลย แล้วในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยมันก็ลองแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยงามเลยทีเดียวนะคะ กล้องหลังเนี่ยก็คือสวยเลยอะ่ะ ก็ตามสไตล์ของ Samsung เลย แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าตอนแรกที่มาหยิบมาเซลฟี่เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย สีมันค่อนข้างซีดกว่าความเป็นจริง กว่าหน้าที่มายแบบแต่งมาอะไรแบบนี้เนาะ สีแดงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ในตอนแรกเนาะ แต่พอกดไปแล้วปุ๊บ AI ประมวลผลเนี่ยสีก็จะชัดขึ้นสวยขึ้นนั่นเองนะคะ บางทีถ้าเกิดใครลองใช้เนี่ยก็ลองกดถ่ายดูก่อนนะ ให้ AI ประมวลผลแล้วก็จะสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาพูดถึงในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของการรับชมคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่าได้เป็นลำโพงคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยก็ดังดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของเสียงของภาพเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ สวยงามเลยสีสันก็สดด้วยนะคะ เรื่องของการเล่นเกมบ้างดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องระบบระบายความร้อนเนี่ยเขามีการพัฒนาขึ้นนะคะ ตัวคอยที่แบบว่าระบายความร้อนเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ จากรุ่นเดิมแบบเห็นได้ชัดเลย ซึ่งทำให้ความร้อนเนี่ยมันแบบว่าเขาดูแลเรื่องความร้อนดีมากทำให้เราใช้งานต่อเนื่องได้เสถียรมากยิ่งขึ้น การเล่นเกมต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็ทำได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมายก็ไปลองเล่นเกม Free Fire มาแล้วนะคะ ก็คือแบบยิงได้เพลินๆเลยค่ะ แบบว่าเล่นได้ยาวๆเลยนั่นเองค่ะ มาค่ะ มาดูราคากันเลยดีกว่า น่าจะอยากรู้กันแล้วนะคะ ก็คือสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีออกมาให้เลือก 2 ความจุด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเลย อย่างแรม 12 กิก รอม 256 กิก ราคาอยู่ที่ 15,999 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนรุ่นความจุรองลงมานะคะ แรม 8 กิก แล้วก็รอม 128 กิก แล้วก็รอม 128 กิกเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 13,999 บาทนั่นเอง ก็คือจะห่างกันอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ก็เลือกได้เลยตามที่เราใช้งานเนาะ ถ้าเกิดว่าใครชอบถ่ายคอนเทนต์แน่นๆ จุกๆ เลยอะซื้อรุ่นท็อปไปเลยยังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ไมค์ก็รู้สึกว่าสำหรับราคาประมาณนี้นะ ในช่วง rate ราคาเท่านี้นะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลย เพราะว่ามีจุดเด่นหลาย ๆ อย่างที่ก็อาจจะชนะกันกับตัวอื่น ๆ ที่ใน rate ราคานี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเนาะ เรื่องดีไซน์ก่อนเลย ดีไซน์นี้เนี่ยเขาได้กระจกใน rate ราคานี้เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพลาสติกอยู่ แต่อันเนี้ยได้กระจกแล้ว แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยได้เป็นโลหะด้วยนะคะ ก็จะแบบมีความพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะ ในส่วนของหน้าจอเองเนี่ยเขาก็ให้เป็น Super AMOLED เลยนะคะ ซึ่งก็เลยจะแบบล้ำไปกว่าคนอื่นในช่วง rate ราคานี้ และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกล้องนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกล้องนะคะ ที่จะถ่าย 4K ได้ดีมากๆเลย รู้สึกว่ากล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วแต่ละตัวนี้ก็คือแบบว่าเหมาะสมกับการใช้งานเลยนะ กล้องเนี่ยอาจจะแบบนิดเดียวเลยก็คือเรื่องของกล้องหน้าที่มายรู้สึกว่าสีเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่สดเท่าที่คาดหวังไว้ แต่กล้องหลังเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ อีกหนึ่งจุดนิดเดียวที่รู้สึกว่าอาจจะแพ้คนอื่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่น่าเสียดายคือเรื่องของการชาร์จเร็ว ว่ารองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์เท่านั้นนะคะ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้สูงมากนักในเรื่องของชาร์จเร็วนะ แต่ว่าส่วนอื่นๆที่ให้มาเพิ่มเติมเนี่ยก็ถือว่าว้าวมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นของเขาอะ IP67 เลยคือกันแบบสูงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหลายๆอย่างที่เขามีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น 1 ตัวเลือกที่น่าสนใจเลย ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาโทรศัพท์มือถือใน rate ราคานี้นะคะ ลองไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตาม ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย